ช่างคะเอาลำโพงมาซ่อมค่ะ
ลำโพงเป็นอะไรคะ
ลำโพงมันแตกค่ะ แล้วก็ volume มันเบาค่ะ
อะ
volume
อะไรนะคะ
volume ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ ซ่อมให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากร้าน MacUp Studio นะคะ วันนี้จะมา คิว ซี ลำโพง Marshall Stockwell ทู บี งานซ่อม สามหนึ่งเก้าสามสาม อาการที่มาคือลำโพงเสียงแตกนะคะ ทางร้านได้ทำการแก้ไขให้เครื่องกลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวมา test การใช้งานเบื้องต้นกันนะคะ บลูทูธเชื่อมต่อใช้งานได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกติค่ะ เสียงเบสใช้งานได้ปกติค่ะ เสียงแหลมใช้งานได้ปกติค่ะ สถานะไฟชาร์จแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะ ทางร้านขออนุญาตจะส่งเครื่องคืนให้ลูกค้านะคะ MacUp Studio ขอบคุณ